สวัสดีครับเช้านี้พบกับรายการ Morning Talk จากฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Futures นะครับ
สวัสดีครับเช้านี้พบกับรายการ Morning Talk จากฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Future นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาทองคำปิดลดลง 9 เหรียญนะครับมีความเคลื่อนไหวระหว่าง 1,227 ถึง 1,256 นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาปิดเพิ่มขึ้น 8.45 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นการปรับเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบสัปดาห์ โดยมีปัจจัยหนุนมาจากการอ่อนค่าของเงิน US ดอลลาร์นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับยังคาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,220 ถึง 1,270 นะครับ โดยในสัปดาห์นี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศค่อนข้างมากนะครับ โดยมีตัวเลขสำคัญที่น่าติดตามคือ GDP ที่แท้จริงประจำไตรมาส 3 และการจ้างงานนอกภาคเกษตร ซึ่งตัวเลขนี้น่าจะส่งผลต่อราคาทองคำค่อนข้างมากนะครับ สรุปข่าวสำคัญต่างๆนะครับ Standard & Poor's ได้ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของเนเธอร์แลนด์จากระดับสูงสุดลงมา 1 ระดับนะครับจาก AAA เป็น AA บวกนะครับ ส่งผลให้เหลือเพียงเยอรมนี ลักเซมเบิร์ก และฟินแลนด์ ที่ยังคงได้รับอันดับเครดิตทางการเงินไว้ที่ AAA จาก S&P นะครับ นอกจากนี้ Standard & Poor's นะครับได้ปรับเพิ่มอันดับความน่าเชื่อถือระยะยาวของไซปรัสสู่ระดับ B- จากเดิมที่ CCC บวกนะครับ ซึ่งเป็นการปรับเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีนะครับ ในด้านของเอเชียนะครับบริษัทขนาดใหญ่ของเกาหลีใต้ มียอดทรัพย์สินสภาพคล่องสูงสุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าบริษัทต่างๆยังคงลังเลในการ ลงทุนท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะครับ ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะครับราคายังเคลื่อนไหวไซด์เวย์ในกรอบนะครับ โดยมีแนวต้านหลัก 1,255 นะครับซึ่งยังไม่สามารถผ่านไปได้คาดว่าราคามีโอกาสอ่อนตัวลงได้อีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีแนวรับอยู่ที่ 1,240 และ 1,235 นะครับ และมีแนวต้านที่ 1,255 และ 1,260 ครับ สำหรับแนวรับของเงินบาท ของราคาโทษนะครับราคา ทองคำในหน่วยบาทนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ 18,980 และ 18,910 นะครับ และมีแนวต้านอยู่ที่ 19,210 และ 19,290 นะครับ สำหรับแนวรับของราคา Gold Future Series Z นะครับ อยู่ที่ 19,020 นะครับ และ 18,950 นะครับ และมีแนวต้านอยู่ที่ 19,250 และ 19,330 นะครับ กลยุทธ์ในวันนี้นะครับ แนะนำ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้นะครับ สรุปตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ SPDR และ iShare นะครับ ไม่มีการซื้อขายเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ สำหรับดาวโจนส์นะครับ ปิดลดลง 10.92 จุดนะครับ โดย volume การซื้อขายเบาบางนะครับ เนื่องจากมีการซื้อขายเพียงแค่ครึ่งวันนะครับ นักลงทุนระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับ เนื่องจากดาวโจนส์ปรับตัวสูงขึ้นมากในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับตลาดน้ำมันไนเม็กนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ โดยได้รับแรงหนุนมาจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ภาพทางเทคนิคของราคาโลหะเงินนะครับ โลหะเงินปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากทดสอบแนวรับเดิมอีกครั้งนะครับ ซึ่งทำให้ราคาเกิด pattern double bottom นะครับ ซึ่งราคามีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อ แนวต้านอยู่ที่ 19.9 และ 20 นะครับ แนวรับอยู่ที่ 19.6 และ 19.4 นะครับ กลยุทธ์แนะนำ trading ในกรอบนะครับ สำหรับเงินบาทนะครับ เปิด gap ขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิมที่ 32.2 อีกครั้งนะครับ ซึ่งหากผ่านไปได้จะขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไปที่ 32.4 นะครับ แนวต้านในวันนี้นะครับ อยู่ที่ 32.2 และ 32.4 นะครับ แนวรับอยู่ที่ 32 และ 31.8 นะครับ กลยุทธ์ยังคงเน้น trading long นะครับ เมื่อราคาอ่อนตัวลง น้ำมันดิบเบรนท์นะครับ ปรับตัวลดลงหลังไม่สามารถผ่านแนวต้านเดิมไปได้นะครับ MACD ยังให้สัญญาณเชิงลบอยู่ ทำให้ราคามีโอกาสปรับตัวลดลงต่อได้อีกนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 111.6 และ 112 นะครับ แนวรับอยู่ที่ 110 และ 109 นะครับ กลยุทธ์ trading short ครับ สัญญาล่วงหน้าหุ้น KTB นะครับ ปรับตัวลดลงทดสอบแนวรับเดิมอีกครั้งนะครับ ซึ่งหากหลุดจากแนวรับนี้นะครับ ราคามีโอกาสปรับตัวลดลงได้แรงนะครับ แนวต้านในวันนี้อยู่ที่บริเวณ 19 และ 19.2 นะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 18.6 และ 18.3 นะครับ กลยุทธ์แนะนำ trading ในกรอบนะครับ สัญญาล่วงหน้าหุ้น True นะครับ ปรับตัวลดลงมานะครับ หลังจากไม่สามารถผ่านแนวต้านเดิมได้นะครับ ขณะนี้ราคายังอยู่บริเวณกลาง channel นะครับทำให้แนวโน้มระยะสั้นยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ สำหรับวันนี้มีแนวต้านที่บริเวณ 9 และ 9.2 นะครับ แนวรับบริเวณ 8.6 และ 8.4 นะครับ แนะนำ Wait and See นะครับ สัญญาล่วงหน้าหุ้น ITD นะครับกำลังอยู่ในช่วงการสร้างฐานใหม่นะครับ ราคายังเคลื่อนไหวไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 5.2 และ 5.4 นะครับ แนวรับอยู่ที่บริเวณ 5 และ 4.8 นะครับ สำหรับดัชนี Set 50 นะครับวันศุกร์ดีดขึ้นนะครับจากความคาดหวังว่าดีเดย์วันที่ 1 ธันวาคมนี้นะครับจะจบลงได้ด้วยดี แต่ม็อบยังยึดอำนาจจากรัฐบาล ได้ไม่ทั้งหมดนะครับทำให้หุ้นไทยยังหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่ ในภาวะ negative ต่อไปนะครับ รวมทั้งการดีดตัวขึ้นมาของ RSI และ MACD อาจเป็นโมฆะและลดโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้าน 950 ลงนะครับ กลยุทธ์ ขึ้นซื้อลงขายเก็งกำไรตามความผันผวนของดัชนีนะครับ แนวต้านของวันนี้อยู่ที่ 935 และ 942 นะครับ แนวรับอยู่ที่ 918 และ 900 นะครับ รายการ Morning Talk จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ